สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยกันในประเด็นของแนวทางการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวันนะครับ ก็แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นแนวคิดปรัชญาของพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ ที่มีให้แก่ปวงชนชาวไทยนะครับ เป็นหลักการ ที่กล่าวถึงการใช้คุณธรรมที่เป็นพื้นฐานของมนุษย์ในการดำเนินชีวิต ที่พึงมีพึงปฏิบัตินะครับ ในชีวิตประจำวันให้เราสามารถ ใช้ได้อย่างเหมาะสมนะครับ โดยหลักการก็จะยึดการดำเนินชีวิตโดยใช้ทางสายกลางนะครับ การใช้จ่าย ที่มีก็อยู่ในรูปแบบของการประหยัดอดออมนะครับ ไม่ฟุ้งเฟ้อ ยึดหลักคุณธรรมที่สำคัญก็คือการอดทนนะครับ ความซื่อสัตย์แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียร ดังนั้นในการ ดำเนินชีวิตนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับ เศรษฐกิจในปัจจุบัน หรือว่าในอนาคตนะครับ ก็จะมีในส่วนของสติปัญญาที่ต้องถูกนำมาใช้ในการตัดสินใจว่าในการที่เราจะเลือกซื้อสินค้าจะใช้ บริการต่างๆเนี่ยเงินที่เรามีนะครับค่าใช้จ่ายที่เรามีในแต่ละวันนั้นมันสอดคล้อง กับความต้องการของเรามากน้อยเพียงใดนะครับ ไม่มีความประมาท ในส่วนของการใช้จ่ายเงินในแต่ละวัน หรือว่าหลงติดยึดกับในส่วนของกระแสนิยมต่างๆที่ถาโถมเข้ามา ในความต้องการของเรานะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม ในเรื่องต่อมานะครับ ในการใช้จ่ายของเราเนี่ยต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับ มีการแบ่งปันแล้วก็ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดการมองถึงความยั่งยืน ก็คือการใช้ทรัพยากร อย่างประหยัดนะครับ แล้วก็เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด ในการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน สิ่งสำคัญก็คือการที่จะต้องมีหัวใจ นะครับแห่งความพอเพียง ก็คือรู้จักใช้ประโยชน์ รู้จักถามตัวเองว่าสิ่งที่เราใช้นั้นเป็นความจำเป็น เป็นความต้องการ มากน้อยเพียงใดนะครับ ในมุมมองของเศรษฐกิจพอเพียงกับสังคมไทยนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้เน้นเฉพาะในส่วนของผู้ผลิตหรือผู้บริโภคอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามองในแง่ของข้อจำกัดในเรื่องของรายได้นะครับ แล้วก็ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด การลดการพึ่งพาจากภายนอก เพิ่มการพึ่งพา กับตัวเองจะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะทำให้เราสามารถ ดำรงอยู่ได้โดยการ พึ่งตนเองนะครับ รวมถึง เมื่อเราพึ่งตนเองได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มความสามารถในการผลิตได้ สิ่งสำคัญสำหรับประเทศไทยนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็ ถูกนำเสนอนะผ่านแนวคิดของ การที่ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับ การพัฒนาประเทศก็มุ่งเน้นในการพัฒนาทางด้านการเกษตร พร้อมๆกับการพัฒนาในด้านอื่นไปด้วยนะครับ ดังนั้นหากประเทศไทยมีความมั่นคงทางอาหารนะครับ มี ความมั่นคงในระบบเศรษฐกิจในระดับหนึ่งแล้ว ประเทศไทยก็จะมีความเสี่ยงค่อนข้างน้อย นะครับ ในการประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจในระยะยาว ในด้านของความสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงกับประเทศนะครับ ในแง่ของการพัฒนาของเศรษฐกิจและสังคมนะครับคนในชุมชนหากนำเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้นะครับก็จะสามารถพึ่งตนเองได้ แล้วก็มีการเบียดเบียนกับผู้อื่นน้อยลงนะครับเพราะเราสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้นะครับการไปหยิบยืมเงินจากเพื่อนบ้านหรือว่าบุคคลอื่นก็จะลดน้อยลงสิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือการเกิดกลุ่มในชุมชนนะครับคือสมาชิกในชุมชนมีความสามัคคีกัน ร่วมกันในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนเพื่อที่จะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันในประเด็นสุดท้ายนะครับในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อเกิดชุมชนเข้มแข็งแล้วนะครับประชาชนก็จะมีรายได้นะครับแล้วก็สามารถพึ่งตนเองได้ เป้าหมายสำคัญสำหรับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการที่สามารถ พึ่งตนเองได้นะครับสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับแล้วก็มีความสุข ตามฐานะดังนั้นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่เป็นเรื่องเฉพาะการเกษตรเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะตนเท่านั้นแต่ว่าเป็นประเด็นที่มีความสำคัญทั้งในเรื่องของตนเองและในเรื่องของชุมชนสังคมในส่วนประเด็นต่อมานะครับในส่วนของการบริโภคด้วยความพอเพียงการบริโภคด้วยความพอเพียงตามหลักการบริโภคของเศรษฐศาสตร์ก็คือการใช้ประโยชน์จากสินค้าหรือบริการเพื่อสนองตอบความต้องการของผู้บริโภคดังนั้นในการบริโภคหนึ่งๆนั้นผู้บริโภคจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะบริโภคอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การบริโภคอย่างมีประสิทธิภาพสิ่งที่สำคัญก็จะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่2อย่างก็คือในส่วนของวิธีการนะครับแล้วก็ความสำคัญ ในด้านของวิธีการนั้น การบริโภคก็ต้องใช้หลักของเหตุผลและก็ความจำเป็นนะครับว่าเราบริโภคสิ่งนี้เราใช้เหตุผลอะไร เป็นองค์ประกอบนะครับและสิ่งที่เราบริโภคนั้นมีความจำเป็นอย่างไรนะครับสินค้าหรือบริการที่เราเลือกใช้นั้นมีประโยชน์อย่างไรนะครับมีคุณภาพมากน้อยเพียงใดและที่สำคัญการบริโภคนั้นเหมาะสมกับฐานะของเราหรือไม่นะครับบางทีการบริโภคของเราซื้อของที่ถูกนะครับแต่ว่าต้องซื้อบ่อยๆซื้อซ้ำๆบางที สิ่งนี้ก็ทำให้เรามีค่าใช้จ่ายที่มากพอๆกับการซื้อของที่มีราคา อาจจะสูงหน่อยแต่ว่ามีคุณภาพสามารถใช้ได้นานหรือว่าบางครั้งเราซื้อของที่ราคาถูกมีป้ายเซลล์นะครับแต่ว่า ใช้ไปได้ประมาณ1เดือนหรือ2เดือนก็เสียดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังในการ ซื้อความสัมพันธ์ ในการบริโภคนะครับก็คือการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุดนะครับ ในส่วนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือการตอบสนองความต้องการของเราก็จะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับในส่วนของเหตุผลและก็ความจำเป็นในการบริโภคความประหยัดคุ้มค่านะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องมองอย่างยิ่งว่าเงินที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ บางทีหากเราใช้จนหมดนะครับในอนาคตเราอาจจะไม่สามารถหาได้ มากถึงในปัจจุบันนะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเพราะว่าอย่างในปัจจุบันสิ่งสำคัญก็คือการที่เรามีชีวิตที่ค่อนข้างยืนยาวแล้วก็หากใช้จ่ายมากเกินไปในช่วงการเกษียณนะครับอาจจะมีเงินใช้ไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการบริโภคที่สำคัญจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นในโลกนะครับการเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันก็คือการที่มีอายุเฉลี่ยเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นหากเราบริโภคอย่างเต็มที่นะครับ การใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองก็จะมีผลสำคัญอย่างยิ่งในการที่ทำให้ทรัพยากรที่เรามีอย่างจำกัดนั้นหมดไปอย่างรวดเร็วหลักในการบริโภคที่ดีนะครับสิ่งสำคัญก็คือการที่เราจะต้องมองการไกลว่าสิ่งที่เราใช้นั้น มีประโยชน์มากน้อยเพียงใดนะครับแล้วก็ เราสามารถใช้มันได้อย่างยั่งยืนหรือเปล่าในประเด็นของความยั่งยืนก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับการบริโภคของเราทำลายสิ่งแวดล้อมหรือไม่เราสามารถบริโภคอย่างไรให้มีประโยชน์ทั้งตัวของเรานะครับและสิ่งแวดล้อมได้ประโยชน์ด้วยนะครับยกตัวอย่างในส่วนของการใช้ พลาสติกใช่ไหมครับทุกวันนี้มีการรณรงค์ในการลดใช้ถุงพลาสติกนำถุงผ้ามาใช้เพราะว่าในส่วนของถุงพลาสติกนั้นเวลาเราใช้นะครับเราใช้เสร็จเราก็มักจะนิยมทิ้งนะครับบางส่วนเท่านั้นที่เราจะเก็บมาใช้ reuse ใหม่แต่ว่าการปรับพฤติกรรมหากเปลี่ยนไปใช้ในส่วนของถุงผ้าเราก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เท่าที่เราต้องการนะครับแล้วก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับไปไหนก็สามารถพกพาไปอาจจะไม่สะดวกในช่วงแรกแต่ว่าเมื่อเราปรับพฤติกรรมไปแล้วนะครับเราก็จะสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง ในส่วนประเด็นต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นการเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นในที่นี้นะครับในการบริโภคเนี่ย เราในฐานะของพลเมืองในสังคมหรือว่าพลโลกนะที่เป็นสมาชิกของโลกเนี่ยครับ การเคารพสิทธิ์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะเคารพสิทธิ์เฉพาะบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับเราแต่ว่า เป็นการเคารพสิทธิ์ของคนที่อยู่ในรุ่นถัดๆไปนะครับในการที่จะเป็นสมาชิกของโลกเหมือนเรา นะครับดังนั้นก็คือการบริโภคของเราต้องไม่เบียดเบียนคนในรุ่นถัดไปนะครับหรือว่า ทำให้ทรัพยากรของโลกที่มีอยู่เนี่ยมันขาดแคลนนะครับหรือว่าสูญหายไปส่วนต่อมานะครับคือการรู้จักที่จะควบคุมหรือว่าลดปริมาณความต้องการนะครับสิ่งนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับในการบริโภคก็คือบางทีเราบริโภคมากๆเนี่ย นอกจากการสิ้นเปลืองทางด้านค่าใช้จ่ายแล้วนะครับก็ยังจะส่งผลกระทบต่อในส่วนของความสิ้นเปลืองทางด้านทรัพยากรด้วยบางสิ่งบางอย่างยิ่ง บริโภคมากยิ่งใช้มากก็ยิ่งทำให้ทรัพยากรที่มีอยู่หมดไป ยกตัวอย่างเช่นรังนกนะครับรังนกเนี่ยมาจากน้ำลายของนกนางแอ่นถ้าหากรับประทานที่เป็นปกติก็จะเป็นสีขาวใช่ไหมครับแต่ถ้า รับประทานไปเรื่อยๆเนี่ยมันบางครั้งเนี่ยตัวรังของนกนางแอ่นก็จะสำลอกนอกจากสำลอกน้ำลายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นในส่วนของเลือดที่เวลาโฆษณาจะบอกว่าเนี่ยเป็นรังนกสีแดงนะครับซึ่งสีแดงที่ได้มาก็มาจากเลือดนกก็เป็นเหมือนการทรมานสัตว์ไปทีนึงนะครับ ปัจจัยที่มีผลนะครับที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการบริโภคสิ่งแรกก็คือเรื่องของราคานะครับ ราคาก็จะมีผลต่อพฤติกรรมการบริโภคโดยตรงในส่วนแรกก็คือส่วนของรายได้นะครับหากเรามีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับความต้องการในการซื้อของเราความสามารถในการซื้อก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยโดยทั่วไปแล้วเมื่อของสินค้าราคาถูกนะครับเราก็มักจะ นิยมที่จะซื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับหากเป็นของชิ้นเดิมในส่วนประเด็นที่3นะครับการคาดคะเนเหตุการณ์ในอนาคตนะครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีของการขึ้นราคาน้ำมันครับการขึ้นราคาน้ำมันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเห็นตัวอย่างได้ในชีวิตประจำวันหากพรุ่งนี้รัฐบาลบอกว่าน้ำมันขึ้น1บาทนะครับวันนี้ช่วงเย็น นะก็หลังเลิกงานก็จะมีคนนิยมไปเติมน้ำมันกันวันนี้นะครับแต่ถ้าหากพรุ่งนี้ราคาน้ำมันลดลงวันนี้ จำนวนคนที่เข้าไปเติมน้ำมันก็จะน้อยลง ค่อนข้างมากเพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่า น้ำมันจะขึ้นน้ำมันจะลงครับดังนั้นพยายาม ในการบริโภคก็จะพยายามใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับส่วนประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของสินเชื่อนะครับในการบริโภคสินเชื่อในการบริโภคอาจจะเป็นในกลุ่มของบัตรเครดิตนะครับหรือว่าในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคลที่ ทำให้บุคคลมีความสามารถในการที่จะซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆเพิ่มขึ้นได้นะครับ บางครั้งโปรโมชั่นอย่างเช่นการผ่อน 0% 10 เดือน 0% 4 เดือนนะครับก็ทำให้เรามีความสามารถในการที่จะซื้อสินค้า หรือบริการหนึ่งๆเพิ่มมากขึ้นได้นะครับตัวดอกเบี้ยของธนาคารก็มีส่วนอย่างยิ่งในการที่จะกระตุ้นในการซื้อเช่นบางช่วงอาจจะมีราคาสินค้าบ้านนะครับ อาจจะมีราคาที่ไม่สูงมากนักนะครับประกอบกับอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำนะครับก็กระตุ้นให้คนเนี่ยมีความต้องการในการซื้อมากขึ้นนะครับ ประเด็นต่อมาก็คืออุปนิสัยของแต่ละบุคคลนะครับอุปนิสัยในที่นี้ก็มีลักษณะหมายถึง ในส่วนของรสนิยมนะครับบางคนมีความชอบในสิ่งนี้ บางคนมีความไม่ชอบในสิ่งนี้บางครั้งในการซื้อหรือว่าขายสินค้าบางอย่างเนี่ยครับประเด็นนี้จะมีความสำคัญเช่นช่วงนี้คนนิยมในการซื้อเสื้อผ้าที่ตัดเย็บในประเทศไทยนะครับหลายคนก็จะนิยมซื้อกัน หรือว่าจะเป็นของเล่นในแต่ละช่วงนะครับเช่นในส่วนของเลโก้หรือว่า หุ่นที่เป็น figure นะครับที่มีความนิยมในปัจจุบันก็ จะมียอดขายมากในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่ว่าพอผ่านไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะยอดขายจะลดลงดังนั้นในส่วนนี้ก็อาจจะมีผลนะครับในการที่จะ บริโภคส่วนต่อมาก็คือในส่วนของค่านิยมสังคมนะครับค่านิยมสังคมก็จะเป็นสิ่งที่สังคมมีอิทธิพล ต่อบุคคลในการบริโภคเช่นบางคนอาจจะมีเรื่องของโฆษณานะครับการโฆษณาในปัจจุบันอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของโทรทัศน์หรือวิทยุนะครับแต่ไปอยู่ในรูปแบบของสื่อสังคมออนไลน์นะครับในโซเชียลมีเดียนะครับ อาจจะผ่านการแชร์หรือว่าผ่านหน้า Instagram หรือว่า Facebook นะครับก็จะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการที่กระตุ้นให้บุคคลซื้อหรือใช้ของหนึ่งๆในส่วนของการเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของค่านิยมผลดีผลเสียกับพฤติกรรมการบริโภคของคนในสังคมนะครับแบบแรกก็คือค่านิยมในการเลียนแบบตะวันตกนะครับสิ่งสำคัญ ที่เป็นข้อดีนะครับก็คือทำให้คนที่มีพฤติกรรมเลียนแบบปรับเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้นะครับรูปแบบของสถานการณ์บางทีก็ติดตามข่าวสารนะครับทำให้เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ข้อเสียก็คือในการมีพฤติกรรมการเลียนแบบเนี่ยครับ ก็ทำให้อาจจะมีการบริโภคบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างมากนะครับหรือว่าอาจจะชื่นชอบสินค้าแบรนด์เนมนะครับก็ทำให้ มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างมากมีราคาที่จะต้องจ่ายค่อนข้างมากก็ทำให้ประเทศอาจจะต้อง ใช้เงินจำนวนมากนะครับไปจ่ายของที่ซื้อมาจากต่างประเทศนะครับส่วนที่2ก็คือค่านิยมในการดูแลสุขภาพนะครับในการดูแลสุขภาพสิ่งที่เป็นข้อดีนะครับก็คือการเลือกบริโภค อาหารที่ดีต่อสุขภาพนะหรือว่าการออกกำลังกายนะครับไปฟิตเนสแต่ก็ข้อเสียก็คือบางคนหากมีการดูแลสุขภาพที่มากเกินไปนะครับอาจจะรู้สึกว่าน้ำหนักจะเกินเท่านี้ไม่ได้หรือว่ามีความต้องการที่อยากจะผอมตลอดเวลาก็อาจจะใช้ยาลดน้ำหนักนะครับซึ่งยาลดน้ำหนักบางทีอาจจะไม่ได้ในส่วนของการรับรองจากองค์การอาหารและยาหรือว่าการใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวขาวหรือว่าผิวดูอ่อนเยาว์อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้คุณภาพก็จะมีปัญหาในประเด็นนี้นะครับ ส่วนที่3ก็คือค่านิยมในการมีค่านิยมในการบริโภคนิยมนะเป็นผู้ที่มีความเป็นบริโภคนิยมก็จะ ในแง่ดีก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจครับเพราะว่าเวลามีการใช้จ่ายเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่ว่าข้อเสียก็คือ บางครั้งคนที่มีความเป็นบริโภคนิยมเนี่ยครับก็จะนิยมบริโภคสิ่งเดิมๆซ้ำๆนะครับถ้าบริโภคสิ่งเดิมๆซ้ำๆก็อาจจะทำให้เกิดโรค ที่เป็น โรคที่ ระยะยาวเช่นเบาหวานความดันหรือว่าบางอย่างที่บริโภคเกินความจำเป็นก็อาจจะทำให้เกิดภาวะความอ้วนนะครับหรือว่าการบริโภคตามโฆษณาก็อาจจะมีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดความฟุ่มเฟือยในส่วนของค่านิยมในเรื่องของความพอเพียงนะครับก็ในแง่ดีก็จะเป็นในส่วนของการรู้จักวางแผนการใช้จ่ายนะครับวิเคราะห์คุณค่าวิเคราะห์ประโยชน์แล้วก็ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมก็คือการใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดเพื่อเกิดความยั่งยืนในสังคม